สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาในคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แนะนำการเตรียมตัวสอบกรมศุลกากรนะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการใช่ไหมครับ หลายๆคนน่าจะติดตามครู ถึงคลิปล่าสุดแล้วเนาะถึงคลิปที่ 13 ครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 13 ใครยังไม่ดู1ถึง12 อย่าลืมไปดูนะครับ นักเรียนจะได้แนวทาง แล้วก็ได้ไฟล์ทุกอย่างที่ครูจัดไว้ให้แล้ว นักเรียนแค่อ่านแล้วไปสอบโอเคนะครับ ครูป้อนถึงที่แล้ว หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนว่าจะตั้งใจแค่ไหนโอเคนะครับ ครูแจกไปเรื่อยๆจนเกือบครบแล้วเนาะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ หรือนักเรียนเรียกสั้นๆว่าการค้าระหว่างประเทศละกันนะครับ หัวข้อนี้ก็ออกสอบครับเนี่ยต้องบอกเลยว่าออกสอบแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมันไม่ได้มากเพราะว่ามันกว้างครับ แต่ครูจะสอนให้นักเรียนรู้ว่าต้องอ่านตรงไหนมันจะแคบลงและนักเรียนมีโอกาส ทำข้อสอบได้แน่นอนโอเคนะครับ ครูให้ชื่อตอนนี้ว่าการค้าระหว่างประเทศตอนที่1เพราะยังมีอีกตอนหนึ่งตอนนี้เป็นภาพรวมการค้าระหว่างประเทศอีกตอนหนึ่งครูจะเจาะว่าเรื่องไหนที่เขาออกสอบบ่อยๆนักเรียนจะได้โอเคนะดังนั้นติดตามครูทุกคลิปแล้วกันมีประโยชน์ต่อนักเรียนครับอัปเดตล่าสุดสักหน่อยครับหลายๆคนน่าจะรู้แล้วล่ะแต่ครูแค่ไม่ได้มาอัดคลิปเนาะหลายๆคนน่าจะรู้ว่าการสอบของกรมศุลกากรเลื่อนมาเรื่อยๆจนไม่เลื่อนแล้วครับได้วันสอบที่แน่นอนแล้วเนาะ6 กุมภาพันธ์ 65ครับ ดังนั้นจำได้ไหมที่ครูบอกให้สมัครครับใครไม่มีกพ.ครับ มันก็ทันวันสอบสัมภาษณ์อยู่ดี เพราะว่า กพ.มันก็สอบในช่วงมกรากุมภาใช่ไหมกรมศุลกากรก็สอบกุมภาเหมือนกันดังนั้นผลสอบมันออกมาทันๆกันอยู่แล้วหรือพูดง่ายๆคือหากใครยังไม่มีภาคกแล้วลงศุลกากรไปสบายใจได้ ผลของศุลกากรน่าจะมาพร้อมผลกพ.พูดง่ายๆคือนักเรียนได้ใบกพ.ไปสอบศุลกากรแน่นอนเอาไปยื่นในวันสัมภาษณ์ดังนั้นหมดปัญหาแล้วเนาะ ใครกำลังกังวลเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะสรุปว่านักเรียนทัน แต่นักเรียนต้องมีหน้าที่สอบให้ผ่านกพ.ด้วยถ้าไม่ผ่านก็ไม่มีไปยื่นแค่นั้นเคลียร์นะครับ สถานที่สอบสมัยก่อนสอบเมืองทองธานีครับแต่ล่าสุดสอบมท.รังสิตเนาะ อยากให้ทราบครับ เมื่อก่อนนักวิชาการศุลสอบที่เมืองทองธานีคนเยอะ Impact ครับแต่ตอนนี้คนก็เยอะเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดทางมธรรมศาสตร์เขาเป็นศูนย์สอบอยู่แล้วดังนั้นก็เลยง่ายครับก็สอบที่ธรรมศาสตร์โอเคนะอันนี้อัปเดตให้นักเรียนฟังนิดนึงครับ6 กุมภาพันธ์นะครับดังนั้น นักเรียนยังมีเวลาอ่านอีกเป็นเดือนครับยังไงก็ทันก่อนหน้านี้ครูบอกให้นักเรียนอ่านไปแล้วเนาะ การค้าระหว่างประเทศนี่มันอยู่ท้ายๆแล้ว นักเรียนอ่านก็ครบพอดีโอเคนะครับ มาให้เรียนดูนิดนึงครับประกาศล่าสุดครูก๊อปมาให้ดู อาทิตย์ที่6 กุมภาพันธ์มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนาะสอบครับ โอเคนะครับ แล้วระเบียบการสอบว่าจะเอาอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับระเบียบการสอบอาคารสถานที่จะประกาศให้เรียนทราบอีกทีหนึ่งในวันอังคารที่ 18 มกราคม ตามนี้นะครับก็ที่เว็บไซต์ที่สมัครนั่นเอง พูดง่ายๆคือตอนนี้กรมศุลกากร confirm แล้วเนาะว่าสอบ 6 กุมภาพันธ์ใครอ่านหนังสือมาแล้วก็สบายๆครับ แล้วก็ 6 กุมภาพันธ์คือวันสอบเนาะอาทิตย์ แล้วภายในวันอังคารที่ 18 มกราคมเราจะรู้ว่าเราสอบอาคารไหนพูดง่ายๆประมาณนั้นโอเคนะครับไม่มีอะไรงงเนาะตามหน้าจอ ต่อมาครับหลักสูตรและวิธีการสอบทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะมีข้อสอบ200ข้ออะไรเงี้ยครับ มีเวลาสอบ3ชั่วโมงสอบรวดทุกวิชารวมกันเนาะ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลกากรครูบอกไปแล้วครับว่าจะอ่านตรงไหนบ้างมันอยู่บนหน้าเว็บไซต์ อันเนี้ยอยู่บนเว็บเลยนะใครไปอ่านมั่วนี่น่าเสียใจครับไปเอามาจากใครก็จ้างอันนั้นนักเรียนมั่วแล้วนะครับมันอยู่บนหน้าเว็บไซต์และการสอบรอบที่ผ่านมาครับพวกตำแหน่งนิติกรพวกตำแหน่งเจ้าพนักงานครับ ออกอันนี้เยอะมากนะดังนั้นนวก.ศูนย์นักวิชาการศูนย์ก็มีโอกาสออกเยอะมากครับ ซึ่งครูแนะนำไปแล้วว่าออกตรงไหนครับใครยังไม่ดูไปดูแล้วกันเนาะครูไม่พูดซ้ำแนะนำแล้ว ต่อมาครับพรบศูนย์เนาะพระราชบัญญัติศูนย์ครับครูแจกไฟล์ไปแล้วพร้อมคำแนะนำพิกัดศูนย์เรียกสั้นๆว่าพิกัดอัตราศุลกากรอันนี้มีเป็นพันหน้านะ ใครหลับหูหลับตา โหลดโดยไม่ฟังครูตาย ครูแนะนำด้วยนะว่าจะอ่านหน้าไหนเพราะว่ามันมีพันหน้ามันไม่ได้อ่านทุกหน้าพรบศูนย์เนี่ยอ่านทุกหน้า มีกี่หน้าก็อ่านหมดแต่พิกัดศูนย์อ่านบางหน้าครับ บางหน้า ครูเขียนบาง ซัมเพจบางหน้านะครับ ดังนั้นใครไม่ฟังคำแนะนำครูโหลดตะพื้ตะพืออันนี้ครูช่วยนักเรียนไม่ได้ครูพยายามย้ำตลอดพยายามสื่อสารกับนักเรียนตลอดเนาะดังนั้นก่อนที่นักเรียนจะโหลดไฟล์ใดๆไปอ่านฟังคำแนะนำในคลิปวิดีโอของครูก่อนมันไม่เสียเวลานักเรียนมากหรอกมันได้ประโยชน์ต่อการสอบนักเรียนแน่นอน ครูแนะนำว่าจะอ่านตรงไหนในคลิปวิดีโอจากนั้นนักเรียนดูครูแล้วก็ค่อยไปโหลดแล้วก็อ่านตามที่ครูบอกก็จบแล้วโอเคนะเคลียร์เราเคลียร์ไปจะหมดแล้วนะอันนี้เคลียร์ กฎกระทรวงครูแจกไปแล้วครับ กฎกระทรวงทุกฉบับที่ออกสอบครูแจกไปแล้วครับไม่ต้องมาหาเพิ่ม ครบหมดแล้วอยู่ในช่อง YouTube ของครูครับอยู่ตรงใต้คอมเมนต์ของวิดีโอที่ครูแจกทราบเนาะ อังกฤษ ครูเคลียร์ไปแล้วครับว่าจะอ่านตรงไหนเนาะบอกไปแล้ว เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว วินัยจรรยาศุลกากรเนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็เหลือแค่ ให้เป็นสีแดงเนาะการค้าระหว่างประเทศแล้วก็วิเคราะห์นี่จริงๆก็คือคณิตนักเรียนแต่มันมีน้อยมาก มันก็คือนักเรียนเตรียมกพอยู่แล้วมันก็อันเดียวกันนั่นแหละครับความรู้สอบกันได้อันนี้ครูไม่ซีเรียสมากแต่ครูมาโฟกัสอันสุดท้ายนี่ครับการค้าระหว่างประเทศนักเรียนมาฟังครูจะเข้าใจโอเคนะสรุปครูเจาะครูแจกจะหมดแล้วนะ <laughs> จะถึงจุดจบแล้วเนาะจะถึงจุดจอดแล้วครับมันครบหมดแล้วครับดังนั้นทำไมครูพยายามแจกทยอยแจกครูอยากให้เรียนอ่านให้สำเร็จให้หมดก่อนใครอ่านจบก็อ่านซ้ำแล้วพอครูแจกนักเรียนก็ไปอ่านก็จะได้ทั้งหมด เหลือแค่การค้าระหว่างประเทศนะที่ครูจะแจก ดังนั้นเหลือเวลาอีกอ่านเป็นเดือนนักเรียนอ่านตามที่ครูบอกก็ทันอยู่ดีโอเคนะ สรุปที่ผ่านมาครูแจกไว้นานแล้วนะครับ ใครยังไม่รู้ไม่เคยติดตามครูครับทำแบบนี้ครับ ในช่อง search ครับก็พิมพ์อาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์เนาะมันจะพามาหน้าจอนี้ จากนั้นแนะนำให้เรียนกด Subscribe ไว้ครับ กดติดตามครูไว้ นักเรียนจะไม่พลาดการอัปเดตคลิปสำคัญเนาะช่องครูนักเรียนสามารถ search อาจารย์ศักดิ์ชัยก็ได้ครับมันจะขึ้นมาหน้าจอนี้เนาะ จากนั้นกด playlist ครับ กด playlist ตรงนี้ครับ มันจะแบ่งแยกหมวดหมู่เนาะ แล้วมองไปที่นักวิชาการศุลครับ นักวิชาการศุลกากรอันนี้ณตอนนี้ครูอัพไปแล้ว12คลิป มีไฟล์ต่างๆแปะที่ใต้คอมเมนต์นักเรียนรู้จักใต้คอมเมนต์ใช่ไหม นักเรียนดูวิดีโอของครูเสร็จมองไปที่ตรงที่นักเรียนขอบคุณค่ะขอบคุณครับให้ครูอ่ะ ที่นักเรียนกดไลค์กดขอบคุณให้ครูครับตรงนั้นอ่ะครูจะแปะไว้ปักหมุดไว้อยู่บนสุดเลยใต้คอมเมนต์มันจะเป็นไฟล์ให้นักเรียนดาวน์โหลดโอเคปะหรือลิงก์ต่างๆที่ครูจะแปะไว้โอเคนะครับดังนั้นพยายามมองไปที่ใต้คอมเมนต์นิดนึงตรงที่นักเรียนจะขอบคุณครูครับจะกดขอบคุณครูหรือไม่กดครูไม่ว่าครับแต่นักเรียนต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไปมองใต้คอมเมนต์ครูแปะไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นไฟล์นักเรียนหาได้ที่นั่นโอเคนะครับอันไหนที่ครูไม่แปะก็แสดงว่ามันไม่มีไงครับแค่นั้นเองแต่อันไหนที่ครูบอกว่าแจกไฟล์มันก็มีอยู่แล้วล่ะ เคลียร์ทุกประเด็นนะครับ เข้าไปดูตามนี้ครับมีทุกอย่างแล้วเหลือแค่การค้าระหว่างประเทศและครูจะใส่ไปในวันนี้ อ่ะมาดูการค้าระหว่างประเทศครับนักเรียนต้องรู้อะไรบ้าง หลายๆคนอ่านมั่วเลยครับอ่านตามใจฉันไม่ฟังใครเลยใช่ไหมครับหรือไปฟังแบบผิดๆมาฟังครูครับเนี่ย จริงๆอ่ะทางกรมศุลกากรอ่ะเขาประกาศชัดเจนว่าการค้าระหว่างประเทศมันคือความรู้ทั่วไปมันไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหรอกมันเป็นความรู้แบบกว้างๆความรู้เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ ดังนั้นนักเรียนจะต้องรู้การค้าระหว่างประเทศก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจาะว่าเราต้องรู้อะไรเพิ่มเช่นรู้อาเซียนเพิ่มรู้ WCO WTO รู้ OPEC APEC อะไรเพิ่มเดี๋ยวครูมาบอกแต่ประเด็นคือตรงนั้นน่ะข้อสอบมันไม่ได้เจาะจงออกเยอะขนาดนั้นจริงๆออกตรงนี้มากกว่าครับความรู้ทั่วไปเนี่ยซึ่งในวันนี้แหละสำคัญเนี่ย มันออกแบบนี้มากกว่าที่จะเป็นแกตอะไรพวกนี้แต่ครูก็จะกันให้นักเรียนเองครับว่าเดี๋ยวครูจะบอกว่าแกตต้องอ่านตรงไหน WCO WTO ใช่ไหมครับไซเตสอะไรเงี้ยเดี๋ยวครูมาบอก แต่ประเด็นคือนักเรียนโฟกัสตรงนี้ก่อนตรงนี้สำคัญสุดโอเคนะครับความรู้เบื้องต้นความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศมันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์ที่นักเรียนต้องรู้โอเคนะมาดูกันว่าเราต้องรู้อะไรบ้าง อันนี้ออกข้อสอบแน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะออกเขาจะเจาะตรงไปเช่นไซเตสคืออะไร WCO WTO คืออะไร เดี๋ยวครูบอกด้วย นักเรียนใจเย็น อันนี้แค่ตอนที่1เนาะ อย่าเพิ่งซีเรียสครับเนี่ยครูให้ครบทุกอย่าง เพราะครู จงใจจะแจกทุกอย่างที่จำเป็นให้นักเรียนทุกคน ดังนั้นทำตามครูไว้ครับนักเรียนสบายแน่นอนอ่ะมาดูการค้าระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศนักเรียนต้องรู้เลยว่าตกลงแล้วการค้าระหว่างประเทศมันคืออะไร มันหมายถึงอะไรกันแน่การค้าระหว่างประเทศเนี่ยครับ และทำไมอ่ะ why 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 ใช่ไหมทำไมต้องมีการค้าระหว่างประเทศมันดียังไงครับ ดุลการค้าคิดยังไงครับเนี่ยดุลการค้าเนี่ยนี่ก็เป็นการค้าระหว่างประเทศ ดุลการค้าแบบไหนครับ เกินดุลขาดดุลอะไรเงี้ยครับ ถูกไหม ประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศเป็นยังไง ผลกระทบในที่นี้ก็คือผลกระทบทั้งในด้านดีและด้านเสียของการค้าระหว่างประเทศ อย่าคิดว่าการค้าระหว่างประเทศมีข้อดีอย่างเดียวนะ มันก็มีข้อเสียซึ่งนักเรียนต้องรู้ถูกไหมเนี่ยการรวมกลุ่มต่างๆ เช่นอาเซียนโอเปกเอเปก อะไรพวกนี้เดี๋ยวนักเรียนก็ต้องรู้เห็นปะ นะครับการรวมกลุ่มทางการค้าอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับ ซึ่งการรวมกลุ่มทางการค้ามีหลายรูปแบบ เช่น การให้สิทธิพิเศษใช่ไหมครับเขตการค้าเสรี FTA เดี๋ยวนักเรียนก็ต้องรู้ใช่ไหมครับสหภาพศุลกากรใช่ไหมครับตลาดร่วม สหภาพทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับสหภาพทางเศรษฐกิจแบบสมบูรณ์ พวกนี้นักเรียนต้องรู้ว่ามันมีความต่างกันอย่างไร ซึ่งนี่แหละ ที่ข้อสอบเรียกว่าความรู้เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ ก็คือหลักการเศรษฐศาสตร์พื้นฐาน ใครจบเศรษฐศาสตร์มาเป๊ะเลย รู้อยู่แล้ว แต่อาจจะลืมก็ต้องอ่านซ้ำใช่ไหมส่วนใครที่ไม่จบเศรษฐศาสตร์มันเป็นความรู้เบื้องต้นก็อ่านได้อยู่ดี แล้วอ่านที่ไหนล่ะครู ครูหามาให้แล้วครับ อ่านตรงไหนทำตามครูครับ มีครบครับ ครูหามาให้อย่างดีเนี่ย มันจะมีเว็บไซต์หนึ่งครับ ชื่อเว็บไซต์ว่า Econ Data นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะ มันมาจาก Economic นั่นแหละครับ econdata.nu.ac.th NU ถ้าเราไม่ผิด NU ก็คือนเรศวร University เนาะ ก็คือคณะเศรษฐศาสตร์ของมนเรศวรนี่แหละทำมาให้อย่างดี นิสิตนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์อะไรเงี้ยครับทำมาให้สรุปมาให้ ซึ่งครูให้เครดิตเขานักเรียนไปอ่านที่เพจนี้ โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูแนะนำ นักเรียนบอกครูหนูหาลิงก์ไม่เจอ มองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูจะแปะลิงก์ให้ โอเคนะครับ เว็บนี้แหละครับ Econ NU Data นะครับ Econ Data NU เนี่ย มหาลัยนเรศวรคณะเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับ ก็จะให้ข้อมูลมา ซึ่งนักเรียน search อาจจะไม่เจอครับ ครู search มาให้แล้ว มองไปที่ใต้คอมเมนต์ ครูแปะลิงก์คลิกลิงก์ก็จะมาที่หน้าจอนี้ นักเรียนอ่านให้จบครับ การค้าระหว่างประเทศ อ่านไปเรื่อยๆครับ blah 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 อ่านไปเรื่อย อ่าน blah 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 ไปเรื่อยเนาะ อ่านให้จบ โอ้ยเขาทำสวยมากเนี่ยเขาทำแบบมีอินโฟกราฟิกเนี่ย ครูตัดมาให้ดูสั้นๆ มีทั้งอินโฟกราฟิก มีทั้งสรุป ครูพูดง่ายๆคือ มีครบตามเนี้ย ที่ครูบอกเนี่ย มีครบเลย ถูกไหมหนักกว่านั้นครับ ที่หน้าสุดท้ายของเว็บไซต์ใช่ไหมครับ มีคลิปสอนด้วย มีอาจารย์ใช่ไหมครับ อาจารย์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์การศึกษามนเรศวร มีอาจารย์มาสอนด้วยครับ พูดง่ายๆคืออาจารย์ที่จบด้านนี้มาโดยตรงสอนนักเรียนด้วย นักเรียนดูตรงนี้ครับ ก็ได้ความรู้อ่านก่อนนะ อ่านตามที่ครูบอกครับ อ่านให้จบ เดี๋ยวครูแปะไว้ให้ นักเรียนไม่ต้องไปหาหน้าอื่นเลยนะ อ่านแค่หน้าที่ครูส่งลิงก์ให้อ่ะ นักเรียนคลิกลิงก์ก็อ่านให้จบ แล้วไล่มาจนถึงด้านล่างครับ ก็จะมีอาจารย์สอน อ่านและดู นักเรียนได้ความรู้ครอบคลุมแล้ว นี่หนึ่งเว็บไซต์ไม่เยอะนักเรียน อ่านทีเดียวนักเรียนเข้าใจการค้าระหว่างประเทศทั้งหมดเลย และมีคนสอนด้วย โอเคนะ ยังไม่จบครับ ครูให้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ออกสอบได้เช่นกันครับ นักเรียนทำตามครูนี่แหละ แค่2อันนี้พอ เดี๋ยวเกี่ยวกับการค้าที่เกี่ยวกับการรวมกลุ่ม เช่นอาเซียนอะไรต่างๆ เดี๋ยวครูแปะ มาสอนคราวหน้าด้วย เอาวันนี้แค่นี้นักเรียนเอาให้ครบ นักเรียนได้ข้อมูลไปสอบแน่นอน ถูกไหมครับ ต่อมาพูดถึงการค้า และ การลงทุนระหว่างประเทศ การค้าและการลงทุน ตัวนี้ก็ออกสอบได้เช่นกัน เพราะรายละเอียดเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศหมดเลย อันดับแรก เขาจะสอนนักเรียนว่าการค้าระหว่างประเทศหรือ international trade คืออะไร 1 อัน สินค้านำเข้าสินค้าส่งออกของไทยคืออะไร ส่งออกนำเข้า เราส่งออกนำเข้าอะไรเป็นจุดเด่น อันนี้ก็ควรรู้เนาะ ประเทศไทยเราส่งอะไรกันแน่ ถูกไหมครับ ข้อดีข้อเสียของการค้าระหว่างประเทศ อันนี้รู้อยู่แล้ว นโยบายการค้าระหว่างประเทศออกสอบได้เลยครับ นโยบายการค้าเสรี นโยบายการค้าแบบคุ้มกัน คุ้มกันกับเสรีมันต่างกันยังไง นักเรียนก็ต้องรู้ เห็นไหม ข้อมูลครบถ้วนนะ นักเรียนทำตามครูได้ทุกอย่าง ต่อมาดุลการค้าคืออะไร เรารู้จากอันที่แล้วแล้ว เราก็มารู้เพิ่มเติมได้ ต่อมาอันนี้ก็สำคัญครับ การลงทุนระหว่างประเทศ เราลงทุนได้2แบบทางตรงกับทางอ้อม ไปดูซิว่าการลงทุนทางตรงกับการลงทุนทางอ้อมตามหลักเศรษฐศาสตร์ ตามหลักเศรษฐศาสตร์มันต่างกันยังไง อีกหนึ่งจุดครับ นักเรียนไปอ่านให้ครบ เป็นอันจบครับ 2 อันนี้จะสอนนักเรียนทุกอย่างเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ นี่คือเบสิกที่นักเรียนต้องรู้และออกข้อสอบได้ ส่วนในคลิปต่อไปครูจะสอนยังไม่จบนะนักเรียนใจเย็นนะครับ ฟังให้จบก่อน ส่วนในคลิปต่อไปเดี๋ยวครูจะสอนเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับ การรวมกลุ่มทางการค้าว่ามีกี่อันที่เราควรรู้ โอเคนะ แต่อันนี้สำคัญและครูมองว่าอันเนี้ยศุลกากรออกสอบเป็นหลักด้วยซ้ำโอเคนะ มันคือหลักการเศรษฐศาสตร์ขั้นพื้นฐานครับ แล้วอันนี้เราอ่านจากไหนครับ เว็บไซต์เดิม แต่คนละลิงก์กัน เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้ครับ ครู search มาให้แล้ว นะครับ ก็เป็นลิงก์ของ 7224 เห็นไหมครับ ลิงก์ของ Econ Data เหมือนเดิมครับ เป็นเรื่อง การค้าและการลงทุนต่างประเทศ หรือการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศได้เหมือนกัน นักเรียนอ่านไปนักเรียนจะเห็นครับ เขาสร้างอินโฟกราฟิกมาอย่างสวย เป็นสรุปครับ ครูมาให้ดูแค่นี้เนาะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูกันเองครับ สรุปอ่านให้จบ นักเรียนจะได้ความรู้ทุกอย่าง สรุปครับ มี2เว็บไซต์เนาะที่ครูแนะนำ และ2เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เดียวกันแต่เขียนให้เรารู้2แนวเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ นักเรียนจะได้ basic ทั้งหมดถ้านักเรียนดูคลิป ถ้านักเรียนทำตามคลิปครูโอเคนะครับ ครูสอนให้อ่านตรงไหนนักเรียนอ่านตรงนั้นครับการันตีข้อสอบอยู่ตรงนั้นแหละครูไม่ได้บอกว่าครูรู้ว่าข้อสอบออกตรงไหนแต่ครูบอกว่าเนื้อหามันออกตรงนี้มันออกได้เพราะว่ามันครอบคลุมทุกอย่างโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนครับใครยังไม่ดูคลิปอื่นๆอย่าลืมไปดูนะครับใน playlist ของ นักวิชาการเนาะ คราวหน้าครับเนี่ยคลิปหน้าครูจะเอามา สอนนักเรียนต่อเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศพวกอาเซียนเอเปกโอเปกอะไรเดี๋ยวครูบอกว่ามันควรจะอ่านอะไรบ้างแต่เอาวันนี้อ่านให้ครบตามที่ครูบอกนักเรียนจะได้ความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศและจากที่นักเรียนเคยหลงทางมาก่อนคราวนี้นักเรียนจะเดินตรงทางมากขึ้นโอเคนะหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับนักเรียนไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ